หลังจากที่มีผู้เสียหายทยอยเดินทางเข้ามาแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับล่าสุดทางด้านของเลขาธิการ ประธานมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะครับได้เดินทางนำหลักฐานมานะครับโดยมั่นใจว่าจะสามารถดำเนินคดีกับบุคคลที่เป็นนักแสดงนะครับและก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของการกระทำความผิดพร้อมทั้งยังเล่าพฤติการของเจ้าของบริษัทนะครับมักจะสร้างความน่าเชื่อถือโดยการสร้างห้อง VIP นะครับแล้วก็ให้ผู้เสียหายเข้ามาร่วมรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ผ่านไป1ปีนะครับพบว่าผู้เสียหายที่ร่วมลงทุนนั้นกลับไม่รับสินค้าไปจำหน่ายครับ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางมาที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อดำเนินคดีกับเจ้าของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดและผู้บริหารที่เรียกกันว่าบอสรวมทั้งหมด 6 คนในฐานความผิดพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพรบคอมพิวเตอร์และเข้าข่ายความผิดมูลฐานการฟอกเงิน นายสิทธาเปิดเผยว่ามีผู้เสียหายจำนวน 4 คนมาร้องเรียนว่าได้รับผลกระทบจากการลงทุนบริษัทแห่งนี้อ้างว่าผู้เสียหายทั้ง 4 คนได้เข้าพบกับเจ้าของบริษัทภายในห้องระดับ VIP เพื่อรับประทานอาหารและถูกโน้มน้าวให้ร่วมลงทุนระหว่างนั่งโต๊ะร่วมทานอาหารนะครับเจ้าของบริษัทก็จะพยายามจัดฉากนำของแบรนด์เนมมาโชว์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือจนสุดท้ายมีผู้เสียหาย 3 คนหลงเชื่อและเสียเงินไปคนละ 250,000 บาทผ่านมา1ปีไม่มีผู้เสียหายคนใดได้รับสินค้าไปจำหน่ายครับ
แต่เท่าที่ทราบนะครับไม่ได้มีการให้ของกับคนที่มีการมาซื้อจริงๆนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการหลอกลวงเพื่อที่จะให้เขาหาคนมาสมัครที 25,000 250,000 ต่อเรื่อยๆนะครับคนสมัครระดับหมื่นน่ะจะไม่ได้ไปกินข้าวเป็นการส่วนตัวกับระดับบอสพอลนะครับผมบอกให้ต้องสมัคร 250,000 แล้วคุณจะไปได้ห้อง VIP ซึ่งผมขอเรียกว่าห้องเชือดนะครับห้องเชือดเนี่ยเข้าไปนะครับ4คนโดน3นะครับอีกคนนึงอ่ะที่ไม่เนี่ยเพราะว่าเขาดูออกว่าเฮ้ยมันแปลกๆไม่ต้องทำอะไรให้ของเรามานะครับถ้าแบบนี้เนี่ยมันไม่มีการขายสินค้าจริงเนี่ยอย่างนี้มันก็น่าจะเข้าสู่การหลอกลวงแล้วแหละ
ส่วนกรณีที่ทางบริษัทได้แจ้งประกาศว่านักแสดงที่ปรากฏชื่อว่าเป็นระดับผู้บริหารนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการถือหุ้นหรือมีอำนาจลงนามกับทางบริษัทนี่จึงเป็นทำให้เกิดความผิดปกตินะครับเพราะสวนทางกับคลิปที่ถูกเผยแพร่ผ่านสื่อพบว่ามีการขึ้นพูดบนเวทีคล้ายกับชักชวนให้มาลงทุนเชื่อว่าบริษัทออกมาปกป้องความผิดของคนกลุ่มนี้หรือไม่ สำหรับประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากการถูกหลอกให้ร่วมลงทุนบริษัทแห่งนี้ทางตำรวจปคบได้มีการจัดชุดพนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบหลักฐานนะครับโดยผู้เสียหายสามารถเดินทางมาด้วยตนเองที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ กับคุณพรบดีคุณจีรัชตาครับมีข้อมูลว่าณขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่สคบนะครับลงพื้นที่ตรวจบริษัทของดิไอคอนกรุ๊ปที่อยู่ย่านรามอินทรานะครับเพื่อตรวจดูว่าการเปิดบริษัทลักษณะแบบนี้เข้าข่ายความผิดหรือไม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณชาติชัยค่ะ